Homeday Best Location วันนี้ครับเราอยู่กันที่โซน เอ แบค บางนา หรือบางนากม ยี่สิบหก เป็นอีกทำเลหนึ่งครับที่เป็นทำเลศักยภาพในโซนบางนาที่มีความน่าสนใจมากๆเลยครับ เพราะโซนบางนาเป็นโซนที่อยู่ใกล้กับถนนสุขุมวิทที่ใกล้ทั้งย่านแหล่งงาน แหล่งธุรกิจ และมีการพัฒนาขึ้นไปอย่างมากครับ เพราะมีเมกะโปรเจกต์จากภาครัฐบาลและเอกชนหลายโครงการ อาทิ Bangkok Mall Mega City บางนา โครงการสนามบินสุวรรณภูมิเฟสสอง โครงการรถไฟฟ้าสายสีเงิน สายบางนาสุวรรณภูมิในอนาคตและอีกโครงการที่น่าสนใจครับ คือโครงการถนนตัดใหม่ที่เชื่อมต่อระหว่างถนนกิ่งแก้ว ถึงถนนรัตนโกสินทร์ สองร้อย ปี ที่ช่วยให้การเติบโตของย่านนี้มาแรงเพิ่มขึ้นอีกครับ ด้วยเหตุนี้ครับทำให้บ้านเดี่ยวในย่านบางนา มีการปรับราคาสูงขึ้นตามไปด้วย อย่างเช่นบางนาตอนต้นครับที่มีบ้านเดี่ยวในระดับราคาที่ สิบ ล้านบาทขึ้นไป และขยับออกมาครับในย่านกิ่งแก้วสุวรรณภูมิที่มีระดับราคาตั้งแต่ เจ็ด ล้านบาทขึ้นไปครับ ดังนั้นจึงทำให้ย่าน เอ แบค บางนา เป็นย่านที่น่าสนใจเอามากๆครับ เพราะเป็นทำเลที่มีโครงการบ้านเดี่ยว ราคาเข้าถึงง่ายไม่ถึง สี่ ล้านบาท และยังสามารถเดินทางได้สะดวกไม่แพ้กัน ใกล้ทางด่วนเดินทางไม่กี่นาทีก็เข้าสู่ใจกลางเมืองได้เช่นกันครับ อย่างโครงการคณาสิริ บางนาโดยแสนสิริที่ตั้งอยู่ติดถนน เอ แบค บางนา ใกล้ทางด่วนถึง สาม สาย เชื่อมต่อเมืองได้หลายเส้นทางครับ ทั้งทางด่วนกรุงเทพมอเตอร์เวย์ชลบุรี ทางพิเศษบูรพาวิถี และเชื่อมต่อทางพิเศษวงแหวนกาญจนาภิเษกได้อีกด้วยครับ ตัวโครงการสามารถเข้าออกได้ทั้งสองฝั่งครับ ทั้งฝั่งถนนบางนาตราด ลงทางด่วนบางนากิโลเมตรที่ ยี่สิบหก เลี้ยวเข้าถนน เอ แบค บางนาได้เลย และฝั่งถนนหลวงแพ่ง ลาดกระบัง เชื่อมต่อไปยังมอเตอร์เวย์พระรามเก้า ก็สะดวกอีกเช่นกันครับ ทั้งยังรายล้อมด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์ในการใช้ชีวิตทุกรูปแบบ ในอนาคตจะมีถนนตัดใหม่เพิ่มขึ้นมาอีก ทำให้การเดินทางเข้าสู่สนามบินสุวรรณภูมิ หรือเข้าสู่ใจกลางเมืองสะดวกสบายขึ้นไปอีกครับ เส้นทางแรกในการเดินทางมายังโครงการ ย่านถนนบางนาตราด ถ้าเข้ามาจากทางด่วนบูรพาวิถี ลงที่บางนากิโลเมตรที่ ยี่สิบหก เลี้ยวซ้ายเข้าซอย เอ แบค หรือจะวิ่งเส้นทางปกติก็สะดวกสบายเช่นกันครับ ระหว่างทางจะผ่านแลนด์มาร์คเด่นๆ อย่างเมกะบางนา มาร์เก็ตวิลเลจ โรงพยาบาลจุฬารัตน์หนึ่ง สนามกอล์ฟสยามคันทรีคลับ โรงพยาบาลบางนาสอง และมหาวิทยาลัยหัวเฉียว จากนั้นเลี้ยวเข้าซอย เอ แบค ซึ่งระหว่างทางจะมีร้านอาหารร้านสะดวกซื้อ คอมมูนิตี้มอลล์หลายแห่ง ขับไปตามทางผ่านมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ หรือมอ เอ แบค บางนา ผ่านโรงเรียนนวมินทร์เตรียมพัฒน์และอีกไม่กี่นาทีก็จะถึงทางเข้าโครงการสวยๆ ของทางโครงการคณาสิริ บางนาครับสำหรับการเดินทางเส้นลาดกระบังหลวงแพ่ง หากมาจากมอเตอร์เวย์พระรามเก้า ออกทางออกลาดกระบัง จะขับผ่านทั้งมหาวิทยาลัยพระจอมเกล้าลาดกระบัง โรงพยาบาลลาดกระบัง และโลตัสลาดกระบัง พอเข้าสู่เส้นทางลาดกระบังหลวงแพ่ง จะเจอกับแลนด์มาร์คเด่นๆครับ คือสยามพรีเมียมเอาท์เลทโดยวิ่งเส้นทางลาดกระบังเข้าสู่ถนนหลวงแพ่ง และตัดเข้าถนนเลียบคลอง และขับไปอีกไม่กี่นาที ก็จะพบกับทางเข้าโครงการคณาสิริ บางนาได้เช่นกันครับ จะเห็นได้ว่าทำเลที่ตั้งของโครงการคณาสิริ บางนา เป็นทำเลที่มีศักยภาพครบครันโดดเด่น ไม่แพ้ทำเลบางนาในช่วงอื่นๆเลยครับ อีกทั้งยังมีจุดเด่นที่ใกล้นิคมอุตสาหกรรมถึง สาม แห่ง ทั้งนิคมเอเชีย นิคมเวลโก และนิคมบางพลีเลยสามารถสรุปได้ว่าคณาสิริบางนาเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากๆสำหรับท่านที่มองหาบ้านเดี่ยวที่มีพื้นที่เพื่อเริ่มต้นครอบครัว และต้องการความเป็นส่วนตัวในการพักอาศัย ในราคาที่คุ้มค่าเป็นเจ้าของได้ง่าย เดินทางสะดวกและใกล้ทางด่วนในย่านบางนาครับคณาสิริบางนาเปิดจองบ้านเดี่ยวซีรีส์ใหม่ในสไตล์ modern contemporary ในราคาเริ่มต้นไม่ถึง สี่ ล้านบาท พร้อมส่วนกลางครบครันสวนขนาดใหญ่ถึง สาม จุด ให้ความสุขเต็มพื้นที่ในราคาคุ้มค่า จับต้องได้ จับจองเป็นเจ้าของได้ง่ายๆ ในย่านบางนาเอแบคกับโครงการคณาสิริบางนาจากแสนสิริได้เลยครับ
Homeday, live your day, style your home.